อ่ะพี่น้องสวัสดีในช่วงค่ำๆเย็นๆนะครับ ก็ มาเอาภารกิจเอาผึ่งมิ้มผึ่งมิ้มผึ่งมิ้มนี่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  สมควรไหมแหละ สมควรแล้วแหละ นะเดี๋ยวอีกแป๊บนึง เมื่อกี้พลาดพี่น้องลืมถ่ายเอาเซตแล้วแหละ นี่อีกหลังนึงอีกหลังนึง อันน้องมาถ่ายเด้งมา นี่อีกหลังนึงมันไม่มันไม่บินดอก อ่ามา มาไม่นั่นแหละ นี่อีกรังหนึ่งครับเมื่อกี้ลืมกดถ่ายอันนี้รังใหญ่ขั้นเดี๋ยวดูด้วยกัน บั้มเลยครับบึ้มบึ้มเลยเลย อือหือ อ่ะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวลมดู มาจุดเลยจุดเลย
แล้วหน้ายืนตรงนี้ใช่ไหม
นี่ตรงนั้น โดนต้นนั้นกันนั่นละ มืดน้ำปิดเลย น้ำปิดตาครับน้ำปิดตาเห็นไหมล่ะ
ฮะ
ทำมาเลยมันมันยังไม่บินหรอกตอนนี้
อ่ะ อ่ะ
น้ำปิดตาเลยพี่น้องเลยละรบเลยละ แผ่นเปี้ย เออไหนดูใกล้ๆตัวพี่น้องบุ้ย อันนั้นเห็นไหม ฉาปูนครับพี่น้องฉาปูนโบกปูนโบกปูนหลังจะเกะจังหน่อยนึงแต่สวยครับลาบแต่ อ่ะ ยาวตลอด
โอ้ ทำไงเต้
ไปโอเคนั้นว่า
พอ
สวยไหมเราสวยไหมเรา พี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับแต่ว่าเพิ่งมาก้ออยู่ <laughs> อ่าพอดีหน้าที่ถอนมันครับยังไงก็ต้องเอาออกคือเก่านะครับผมโอเคไปครับผม อ่าพี่น้องนี่ สองล่างสองล่างนะครับพอดีหน้าหน้าจะถอนมัน มาเก็บสาย สายน้ำยศก็เลยปะ ก็เลยให้ช่วยเอาออกให้ หน้าแพร่ผึ่งครับ นี่หลังแรก ลืมถ่ายวิดีโอ หลังที่สองนี่โบกปูนเลยครับโบกปูนมาแต่ว่าตรงกลางก็ถอดไปเยอะนั่นแหละ ก็พอได้ลาบได้แกงครับเอายังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยนะครับผมไปมันหมานงวบ